สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งนะครับมื้อนี้ก็มาส่งเครื่องสับหญ้ากับลูกค้านะครับผม อ่านะครับ อยู่ที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับผมอ่าลูกค้าก็มีเครื่องเก่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันบ่ตอบโจทย์นะครับผมอ่าลูกค้าก็ซื้อมาแล้วก็บ่ตอบโจทย์นะครับผม อ่าซึ่ง อ่าความละเอียดนะครับผม ความละเอียดของชิ้นงานนะครับ อ่ามันบ่ได้นะครับ อ่ามันจะเป็นตอนโคโลเคเลนะครับ ลูกค้าว่าลูกค้าก็เลี้ยงควายงามนะครับ ผมลูกค้าก็ต้องการอ่าอยากจะได้ชิ้นงานที่มันละเอียดนะครับผม อ่าแล้วก็ปลอดภัยนะครับมีลูกรีดนะครับนำ อ่าวัสดุที่เฮาสับเขานะครับผมออกมา เนี่ยครับผม อย่างงามเลยนะครับผม นะครับ ละเอียดดีครับกินดีป่ะพ่อซ้ำเนี่ย อ่ากินดีนะครับ ผมลูกค้าโอเคนะครับ ผมเป็นไงพ่อเยี่ยมมั้ย นะครับ ผมถึกใจนะครับ ผม อ่าทีมงานเฮามาสาธิตให้นะครับ ผม อ่านะครับ คุณพ่อเคนะครับ ผมก็มีเครื่องอยู่แล้วกับบ่ตอบโจทย์นะครับ ผมก็เลยสั่งเครื่องใหม่กับช่างโต้งมานะครับ ผม นะครับ ฝากไว้กันด้วยนะครับ ผม อ่าเครื่องสีข้าวน้อยไข่มุกสยามศูนย์ซ่อมเครื่องสีข้าวอุดรช่างโต้งนะครับอ่าไข่มุกสยามโซลาร์เซลล์นะครับ ผม อ่านะครับรับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่เครื่องสีข้าวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผมอ่ารับติดตั้งปั๊มสูบน้ำโซลาร์เซลล์ระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับผมอ่าฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ